สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
เออ <laughs> ครับผม อันนี้เป็นเครื่องผลิตน้ำแข็งหนึ่งร้อยกิโลกรัมต่อวันนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเทสอยู่เดี๋ยวยังไม่ได้ปิดฝา เราบิ้วเปลี่ยนกระบอกใหม่นะครับผม แล้วภายในทำความสะอาดให้อย่างดีนะครับ น้ำแข็งก็กำลังหล่นอยู่นะครับ เพิ่งจะเพิ่งจะเริ่มเทส นะครับ แป๊บหนึ่งนะ ต่อเนื่องต่อเนื่อง ตัวนี้เลยนะครับ เหมาะสำหรับร้านอาหารนะครับอาหารตามสั่ง ร้านกาแฟนะครับผมกาแฟที่เป็นใช้น้ำแข็งบดนะครับผม แล้วก็ ร้านกาแฟร้านอาหารตามสั่งโค้กเป๊ปซี่เฟนต้า ร้านชาไข่มุกต่างๆนะครับผมอันนี้ร้อยกิโลกรัมต่อวัน ตัวนี้แถม กรองให้ด้วยหนึ่งตัวนะครับผม แถมบิ๊กบูหนึ่งตัว นะครับผม ขนาดไม่ใหญ่ครับสูง ประมาณสูงเท่าไหร่เนี่ยตลับเมตรอยู่ไหนไม่รู้ ไม่เป็นไร สูงอยู่ เมตรอ่าเดานะเมตรห้าสิบเท่าตู้เย็นนะครับผมกว้าง กว้าง กว้าง กว้างหกสิบลึกหกสิบประมาณนี้ครับผม เสียงดังก็ประมาณนี้ไม่ดังมาก ครับ รับประกันหกเดือน งานชิ้นนี้นะครับ ประกันค่าแรงพร้อมอะไหล่นะครับพิเศษพร้อมค่าอะไหล่เลย ลองติดต่อกันได้นะครับผมงานชิ้นนี้เป็นงานบิ้วนะครับผมบิ้วทั้งเครื่องนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับผมอยากขายครับ